สวัสดีคุณกรกฎค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 5 ของคุณนะคะ คุณได้พลังงาน The Sun เขาได้พลังงาน Judgment พลังงานดีทั้งคู่เลยนะคะ วันนี้อาจจะเป็นวันที่ได้ปรับความเข้าใจกันนะคะสำหรับคนรักที่มีปัญหากัน และถ้าใครยังเป็นคนโสดสนิทมีโอกาสจะได้เจอเนื้อคู่นะคะ Judgment หมายถึงเนื้อคู่ The Sun หมายถึงความสดใสนะคะ หรือว่าการเริ่มต้นอะไรใหม่ ๆนะคะ ก็ลองมองหารอบๆตัวได้เลยนะคะ ว่ามีใครน่าสนใจไหมสำหรับคนที่ยังโสดนะไพ่ communicate clearly นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณผิดใจกันอยู่นะคะ ได้ปรับความเข้าใจกันนะ คุณสองคนจะเปิดอกคุยกันนะคะ ถึงปัญหาหรือว่าความรู้สึกที่มีในใจเนาะ ถ้าเกิดว่าเป็นคนใหม่ๆที่เพิ่งเจอกันนะคะ ก็ควรที่จะเปิดเผยความรู้สึกของตัวเองนะคะ แล้วก็เป็นตัวของตัวเองเวลาที่ได้มีการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆกับใคร หรือทำความรู้จักกับใครนะ จะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันราบรื่นนะคะ อย่าใส่หน้ากากเข้าหาใครนะคะไพ่ Let your friend help you นะคะ แปลว่าไม่แน่เหมือนกันวันนี้อาจจะมีเพื่อนนะคะ เป็นตัวเชื่อมเรื่องความสัมพันธ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยปรับความเข้าใจหรือว่าได้เจอคนที่ดีๆนะคะ